าปีที่หนึ่ง
ตามเรื่อยด้วย
นะคะเพื่อการพัฒนาพื้นฐานด้านการเรียนรู้ถูกจัดสรรไว้ร้อยละเท่าไหร่ในข้อที่สี่สิบสองคุณครูตอบอะไรคะ ร้อยละเท่าไหร่คะ ร้อยละ นี่ค่ะนี่ค่ะร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบค่ะตอบข้อคอควายนะคะก็คือสามารถยืดหยุ่นได้ร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบนะคะโรงเรียนก็สามารถปรับได้ตามบริบทนะคะต่อไปการจัดการเรียนรู้สำหรับการจัดการเรียนรู้เนี่ยเขาก็จะมีเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนอยู่สามเป้าหมายหนึ่งความสามารถด้านการเรียนรู้ตอนนี้คุณครูทุกท่านทราบแล้วว่าความสามารถด้านการเรียนรู้เนี่ยมีอยู่สามด้านมีการอ่านเขียนคิดคำนวณ สองความสามารถด้านการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันมีอยู่ห้าด้านวิทยาศาสตร์สังคมเศรษฐกิจการเงินสุขภาพแล้วก็ศิลปะและสามคุณลักษณะอันพึงประสงค์มีอยู่ห้าด้านก็จะมีอะไรบ้างคะรักซื่อในเพียงจิตนะคะ โอเคเนาะซึ่ง อันนี้เขาก็จะระบุรายละเอียดให้เราว่าความสามารถพื้นฐานด้านการเรียนรู้มีการอ่านเขียนคิดคำนวณเห็นไหมคะที่เราได้พูดกันแล้วก็ความสามารถด้านการประยุกต์ใช้ก็จะมี วิทยาศาสตร์นะคะมีสังคมเศรษฐกิจการเงินสุขภาพนะคะแล้วก็ศิลปะนะก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าด้าน คุณลักษณะพึงประสงค์ก็จะมีอยู่ห้าด้านรักซื่อในเพียงจิตนะคะทีนี้สำหรับการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะก็จะมีการควบคู่การวัดและการประเมินผลนะคะก็จะมีการวัดและการประเมินผลระหว่างเรียน ซึ่งสำหรับการวัดและการประเมินผลระหว่างเรียนของเราเนี่ย นะคะ เดี๋ยวคุณติ๊ก การวัดและการประเมินผลระหว่างเรียนนะคะก็จะเป็น การประเมินผลระหว่างเรียนของเรานะคะก็จะเป็นการตรวจสอบพัฒนาการความก้าวหน้าการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการอ่านการเขียนการคิดคำนวณหรือว่าการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันรวมไปถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้วยนะคะ โอเคเนาะ ทีนี้สำหรับในข้อที่สี่สิบสามเขากลับมาพูดถึงเป้าหมายอีกแล้วเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามหลักสูตรประถมศึกษาตอนต้นนะคะคือข้อใดอ่ะ สำหรับข้อนี้ค่ะคุณครูได้คำตอบครูรัวคอมเมนต์มาเลยค่ะ สำหรับเป้าหมายนะคะเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนก็จะมีอยู่สามด้านใช่ไหมคะก็จะมีด้านการเรียนรู้ด้านการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตอนนี้คุณครูทุกท่านจะต้องมองภาพออกแล้วว่าเฮ้ยความสามารถด้านการเรียนรู้มีสามด้านนะคะก็จะมีอ่านเขียนคิดคำนวณประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันก็จะมีวิทยาศาสตร์สังคมเศรษฐกิจการเงินสุขภาพแล้วก็ศิลปะส่วนคุณลักษณะพึงประสงค์มีห้าด้านก็จะมีรักซื่อในเพียงจิตนะคะดังนั้นจำให้ได้ตอบข้อคอควายเนาะ ต่อไปความสามารถพื้นฐานด้านการเรียนรู้ตามหลักสูตรนี้ไม่รวมถึงข้อใดในข้อที่สี่สิบสี่ได้คำตอบแล้วคอมเมนต์เลยค่ะ สำหรับในข้อนี้ความสามารถพื้นฐานมีอะไรบ้างคะลักซื่อในเพียงจิตถูกไหมลักซื่อเออไม่ใช่ความสามารถพื้นฐานก็จะมีอ่านเขียนคิดคำนวณดังนั้นอันที่ไม่เกี่ยวข้องก็คือการออกแบบเว็บไซต์นะคะไม่เกี่ยวข้องเนาะนะคะต่อไปการวัดและการประเมินผลนะคะซึ่งสำหรับการวัดและการประเมินผลเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการประเมินผลระหว่างเรียนซึ่งการประเมินผลระหว่างเรียนก็จะเป็นการดำเนินการรวบรวมหลักฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนเพื่อที่จะนำไปวิเคราะห์หรือวินิจฉัยจุดแข็งจุดอ่อนของผู้เรียนเพื่อที่จะทบทวนกลยุทธ์หรือปรับปรุงการเรียนการสอนนั่นเองนะคะ แล้วก็การประเมินผลเพื่อสรุปผลหรือตัดสินผลการเรียนอันนี้ก็จะเป็นการประเมินเพื่อตัดสินผลการเรียนเพื่อที่จะอธิบายความก้าวหน้าของผู้เรียนนะคะแล้วก็เป็นการตัดเกรดเป็นการนำผลการเรียนไปนำผลการวัดไปเทียบกับเกณฑ์เพื่อตัดสินคุณค่านะคะหรือว่าการออกเกรดนั่นเองนะคะ ต่อไปสำหรับการตัดสินและการรายงานผล การตัดสินและการรายงานผลเนี่ยในส่วนของประถมศึกษาตอนต้นเขาก็จะมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาอยู่สามด้านนะก็จะมีการพัฒนาความรู้พื้นฐานด้านการเรียนรู้แล้วก็การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะอันนี้จะเป็นการ ตัดสินนะคะแล้วก็ไปถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์เนาะ โอเคนะคะ ทีนี้เมื่อจบชั้นปีเมื่อจบชั้นปีเมื่อสิ้นสุดกระบวนการป หนึ่ง ป สอง ป สามนะตามความสามารถของชั้นปีแล้วนะคะซึ่งการตัดสินผลการเรียนเขาก็จะประเมินแปดความสามารถแปดความสามารถตรงนี้มีอะไรบ้างแปดความสามารถตรงนี้จะมีความสามารถพื้นฐานนะคะก็คือสามด้านก็คืออ่านเขียนคิดคำนวณแล้วก็ความสามารถในการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงก็จะมีอยู่ห้าด้านก็คือวิทยาศาสตร์สังคมเศรษฐกิจการเงินสุขภาพแล้วก็ศิลปะดังนั้นรวมทั้ง ความรู้พื้นฐานแล้วก็การประยุกต์ใช้ก็จะมีแปดความสามารถตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดทีนี้เกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์คุณภาพอยู่สี่ระดับสี่ระดับมีอะไรบ้างมีเริ่มต้นพัฒนาชำนาญและเชี่ยวชาญจำนะคะอันนี้เป็นประเด็นข้อสอบแน่นอนนะคะในเรื่องของเกณฑ์คุณภาพเนี่ยจะมีสี่ระดับเริ่มต้นพัฒนาชำนาญและเชี่ยวชาญนะคะทีนี้เราไปดูกันนะคะว่า ในการตัดสินผลการเรียนเมื่อจบชั้นประถมศึกษาปีที่สามความสามารถพื้นฐานด้านการอ่านเขียนคิดคำนวณเนี่ยจะต้องมีผลการประเมินในระดับชำนาญขึ้นไปถึงจะผ่านแล้วก็ความสามารถด้านการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันที่มีห้าด้านมีวิทยาศาสตร์สังคมเศรษฐกิจการเงินสุขภาพแล้วก็ศิลปะจะต้องประเมินในระดับพัฒนาขึ้นไปถึงจะผ่านนะคะอันเนี้ยเป็นประเด็นข้อสอบแน่นอนนะคะที่คุณครูจะต้องจำนะคะต่อไปนะคะข้อใดต่อไปนี้อธิบายถูกต้องเกี่ยวกับการประเมินระหว่างเรียนการประเมินระหว่างเรียนเขาประเมินเพื่ออะไรในข้อที่สี่สิบห้าคุณครูได้คำตอบรัวคอมเมนต์เลยค่ะ สำหรับในข้อที่สี่สิบห้าการประเมินระหว่างเรียนนะคะก็เป็นการเก็บรวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะวินิจฉัยนะคะหรือหาข้อจุดแข็งจุดอ่อนข้อบกพร่องของผู้เรียนนะคะเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หรือปรับเปลี่ยนวิธีการสอนของครูผู้สอนนะคะโอเคเนาะต่อไปค่ะเมื่อจบชั้นป สาม ต้องมีความสามารถด้านการอ่านการเขียนการคิดคำนวณอยู่ในระดับใดอันนี้เป็นการประเมินความสามารถพื้นฐานต้องอยู่ในระดับไหนถึงจะผ่านคะ ในข้อที่สี่สิบหกค่ะ ตอบอะไรดีคะ สำหรับในข้อนี้นะคะเมื่อจบชั้นป สาม นะคะก็ต้องอยู่ในระดับพัฒนาขึ้นไปนะคะอันนี้เป็นการเรียนรู้พื้นฐานต้องอยู่ในระดับพัฒนาขึ้นไปต่อไประดับความสามารถที่ใช้ในการตัดสินผลการเรียนหลักสูตรนี้มีทั้งหมดกี่ระดับเกณฑ์คุณภาพค่ะมีกี่ระดับในข้อที่สี่สิบเจ็ดค่ะได้คำตอบรัวคอมเมนต์เลยค่ะ สำหรับระดับความสามารถในการตัดสินผลการเรียนก็จะมีอยู่สี่ระดับสี่ระดับมีเริ่มต้นพัฒนาชำนาญและเชี่ยวชาญนะคะ ทีนี้สำหรับการรายงานผลการเรียนเนาะนะคะระดับความสามารถมีอยู่สี่ระดับก็เป็นการเน้นย้ำคุณครูอีกรอบหนึ่งก็จะมีระดับเริ่มต้นระดับพัฒนาชำนาญแล้วก็เชี่ยวชาญนะคะ ทีนี้นะคะในเรื่องของ อ่าเขาก็จะประเมินในเรื่องของความสามารถพื้นฐานนะความสามารถพื้นฐานก็คือการอ่านการเขียนการคิดคำนวณซึ่งความสามารถพื้นฐานตรงนี้จะต้องได้ระดับพัฒนาขึ้นไปแล้วก็ความสามารถด้านการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันก็จะมีวิทยาศาสตร์สังคมเศรษฐกิจการเงินสุขภาพและก็ศิลปะอันนี้จะต้องได้ระดับพัฒนาขึ้นไปนะคะโอเคเนาะ อ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะทีนี้เมื่อเลื่อนชั้นปีค่ะการเลื่อนชั้นปีนะคะซึ่งสำหรับการเลื่อนชั้นปีนะคะระยะเวลาในการพัฒนาความสามารถของผู้เรียนทั้งสามปีก็คือชั้นป หนึ่ง ป สอง ป สาม ในแต่ละชั้นปีเนี่ยจะมีความสามารถของผู้เรียนเมื่อจบชั้นปีนะที่จะแสดงถึงพัฒนาการต่อเนื่องในการที่เป็นเป้าหมายในการพัฒนาอย่างเช่นจบชั้นป หนึ่ง บรรลุเป้าหมายความสามารถอะไรป สอง บรรลุเป้าหมายอะไรเป็นพัฒนาการต่อเนื่องนะคะที่จะเป็นเป้าหมายในการพัฒนานะคะเมื่ออ่าเป็นเส้นทางในการทิศทางในการนำผู้เรียนบรรลุความสามารถเมื่อจบชั้นประถมศึกษาตอนต้นนะคะ โอเคเนาะซึ่งผลการเรียนนะคะตามความสามารถเมื่อจบชั้นประถมศึกษาตอนต้นครบแปดความสามารถซึ่งแปดความสามารถตรงนี้ครูติ๊กได้อธิบายไปแล้วว่าความสามารถพื้นฐานสามด้านประยุกต์ใช้ห้าด้านรวมเป็นแปดความสามารถแล้วก็รวมไปถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้วยนะคะ โอเคเนาะ ต่อไป การเลื่อนชั้นของผู้เรียนตามหลักสูตรนี้พิจารณาจากข้อใดสำหรับในข้อที่สี่สิบแปดได้คำตอบรัวคอมเมนต์เลยค่ะ สำหรับในข้อที่สี่สิบแปดการเลื่อนชั้นเนาะนะคะความสามารถเมื่อจบชั้นปีความสามารถเมื่อจบชั้นปีก็คือแปดความสามารถก็คือความสามารถพื้นฐานกับความสามารถในการประยุกต์ใช้แล้วก็รวมถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ก็คือจะต้องประเมินทั้งสามด้านเพราะสามด้านนี้เป็นเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนั้นข้อนี้ตอบช้อยข้อคอควายนะคะค่อนข้างชัดเจนอยู่นะคะคุณครูคะในส่วนของประเด็นนี้เนาะถ้าคุณครูสงสัยอยากให้อธิบายประเด็นไหนเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เหตุผลสำคัญที่กำหนดการเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นเป็นช่วงชั้นสามปีคือข้อใดสำหรับในข้อที่สี่สิบเก้าได้คำตอบคอมเมนต์มาเลยค่ะ สำหรับในข้อที่ สี่สิบเก้า ของเราเนาะทำไมถึงต้องกำหนดเป็นช่วงชั้นสามปีช่วงชั้นสามปีเนี่ยเขาจะมีการประเมินในระดับชั้นปีก็คือชั้นป หนึ่ง ชั้นป สอง ชั้นป สาม นะคะเขาจะเป็นการพัฒนาว่าป หนึ่ง บรรลุอะไรป สอง บรรลุอะไรป สาม บรรลุอะไรแล้วจบทั้งสามปีต้องบรรลุเป้าหมายอะไรนะคะซึ่งตรงนี้เขาเพื่อให้มีพัฒนาการ นะคะต่อเนื่องและบรรลุเป้าหมายเมื่อจบชั้นป สาม ดังนั้นตอบข้อคอควายนะคะอยากให้ครูย้อนไปข้อสี่สิบหกได้เลยค่ะไหนล่ะ อ่าค่ะข้อสี่สิบหกตอบคอควายระดับพัฒนานะความสามารถในการอ่านการเขียนการคิดคำนวณต้องอยู่ในระดับพัฒนาค่ะนะคะโอเคเนาะ ต่อไปนะคะไปต่อในเรื่องของการจบการศึกษา การจบการศึกษาเนี่ยคุณครูคะผู้เรียนจะต้องได้รับการประเมินการจบการศึกษาระดับชั้นม.ต้นนะคะหนึ่งผู้เรียนต้องมีผลการเรียนตามความสามารถเมื่อจบชั้นประถมศึกษา ปีที่หนึ่งถึงสามครบแปดความสามารถแต่ความสามารถตรงนี้เขาจะแบ่งออกเป็นหลักๆเลยคือความสามารถพื้นฐาน ความสามารถพื้นฐานเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามความสามารถย่อยคืออะไรบ้างคะการอ่าน การเขียนแล้วก็การคิดคำนวณนะก็จะมีสามความสามารถ แล้วก็ความสามารถด้านการประยุกต์ใช้ ความสามารถด้านการประยุกต์ใช้แบ่งออกเป็นห้าความสามารถห้าความสามารถมีด้านวิทยาศาสตร์ด้านสังคมนะด้านเศรษฐกิจการเงิน เศรษฐกิจการเงินด้านสุขภาพแล้วก็ด้านศิลปะ ดังนั้นนะคะพื้นฐานมีสามความสามารถประยุกต์ใช้มีห้าความสามารถรวมทั้งหมดเป็นอะไรคะรวมทั้งหมดเป็นแปดความสามารถ อ๋อขอโทษค่ะอันนี้อะไรคะชำนาญค่ะชำนาญโทษทีชำนาญนะคะถ้าเป็นความสามารถพื้นฐานคือชำนาญแต่ถ้าเป็นการประยุกต์ใช้จะเป็นพัฒนานะคะโอเคขอบคุณค่ะนะคะติวทั้งวันเบอร์นะคะโอเคตอบงองูนะคะสี่สิบหกตอบงองูขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะทีนี้นะคะเขาก็มาย้ำเราอีกว่าอ๋อเกณฑ์คุณภาพเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่สามเกณฑ์นะมีเริ่มต้นชำนาญอ่าเริ่มต้นพัฒนาชำนาญเชี่ยวชาญโดยความสามารถพื้นฐานคือการอ่านการเขียนการคิดคำนวณจะต้องได้ระดับชำนาญขึ้นไปแต่ถ้าเป็นการประยุกต์ในชีวิตประจำวันจะต้องได้ระดับพัฒนาขึ้นไปดังนั้นในข้อที่สี่สิบหกคุณครูคะเป็นชำนาญเด้อเป็นชำนาญนะคะนะคะเป็นชำนาญ ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปความสามารถด้านใดต้องมีระดับพัฒนาขึ้นไปถ้าพัฒนาคืออะไรคะในข้อที่ห้าสิบค่ะพัฒนาคืออะไรคะ พัฒนาคือประยุกต์ใช้ แต่ถ้าเป็นการอ่านการเขียนการคิดคำนวณสามข้อนี้ต้องเป็นอะไรคะสามข้อนี้ต้องเป็นชำนาญนะคะต้องเป็นชำนาญเนาะนะตอบข้ององูนะคะโอเคหมดแล้วนะคะอันนี้วันนี้เราก็ลากยาวมาตั้งแต่สิบโมงเนาะคุณครูคะนะคะต้องขออภัยในความแบบเบลอร์นิดนึงนะคะโอเคคุณครูอยากให้อธิบายประเด็นไหนเพิ่มเติมหรือไม่เข้าใจในส่วนของประเด็นไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะโอเคคุณครูพอมองเห็นภาพในส่วนของหลักสูตรประถมวัยหกแปดกับหลักสูตรประถมศึกษาหกแปดนะคะประถมศึกษาตอนต้นไหมคะขออนุญาตสอบถามว่าคุณครูพอมองภาพออกพอเข้าใจในส่วนของประเด็นนี้เพิ่มเติมไหมนะคะโอเคเนาะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะแต่ความสามารถอธิบายเพิ่มเติมไปแล้ว